ภาพกับโยมได้นะครับ
กราบคารวะพระนอน
โยมจะสร้างภาพประจำถ้ำเราจะถ่ายรวมคณะได้ครับเดี๋ยวจะรับรูปรวมสี่สิบบาทครับ
ที่ถ้ำเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ พี่พรกำลังกราบสาธุสาธุสาธุ
เนี่ยถ่ายรวมได้แล้วครับอยู่ตรงนี้ก็พระนอนหมดเลยครับ
ขอให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง
พระนอนนี่
ลูกหลานรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ
เป็นพระประจำวันเกิดของอาจารย์
แล้วก็มี เอฟซี
อาจารย์ก็
มีเพื่อนมา ร่วมแจมด้วยเยอะมากนะคะ
ถ่ายตามนั้นนะครับ
กับหมู่คณะ
อันนี้ลายมือของนายหลวงนะครับอันนี้
พระนอนจะเข้าไปถึง
ในหลวงรอเก้าเคยเสด็จมาเมื่อห้าสิบปีก่อน
ลึกสุดนะคะเพื่อนๆ อยู่ในถ้ำเชียงดาว
ก็มา ขึ้นเวทีครับ
สวยงามมากเป็นถ้ำที่ใหญ่ ขนาดใหญ่
อันนี้เราจะไว้ตรงนี้ก็ได้ครับไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ว่า
รัชกาลที่ที่เก้าก็เคยเข้าไป
ดอกไม้ก็วางไว้ตรง
เที่ยวชมนะคะเพื่อนๆ
พระนอนนะครับ ลูกที่จะเอาขึ้นได้ครับ
เนี่ยพี่พรกำลังอธิษฐาน
เทียนเทียนเนี่ยเขาไม่ให้จุดเพราะว่า
ก็จะมี
เอาวางวางไว้
ประชาชนคน
เพราะตอนเย็นเขาจะไปจุดให้
เข้าไปกราบไหว้อยู่ไม่ขาดสาย
ไปถ่ายรอบ